สวัสดีครับ มื้อนี้ผมรีบกลับมา จากปิดร้านแล้วนะครับ กลับมาบ้านผมก็เลยฟ้าวมา เฮ็ดน้ำยา แกงเขียวหวานใส่ข้าวปุ้นแซ่บๆครับ เพราะว่า เมียอยากกินผมเลยจัดให้ <laughs> แต่ก็ดึกเกินเวลาคือกันครับ นี่ก็เกือบเที่ยงคืนครึ่ง มาครับบ่ต้องว่าหลายครับ หิวหลายแล้วครับ ตอนนี้ ฮ้อนๆเลยครับ
อืม
แกงเขียวหวานใส่บักเขือใส่เลือดใส่ไก่ กับเส้นข้าวปุ้นแซ่บๆแล้วก็ใส่พริกผงพร้อม
ใส่พริกผงโรยหน้าติ
โอ้ยพี่น้องครับบ่ต้องเว้าหลาย
มาเด้อจ้า
นี่ครับ
แซ่บไหมเอาตรง
แซ่บผมชิมหลายรอบแล้วชิมจนลิ้นด้านแล้ว <laughs> โอ้ย มาครับผมผู้ใดทันได้กินข้าวนะครับ เขากินกันเบิดแล้วว่าป่ะเนี่ย
ๆเพิ่นนอนกันเบิดแล้วมีแต่เจ้าของอ่ะละ
วิถีชีวิตของ พ่อค้าครับ มาเด้อครับ
อืม
แซ่บๆ
แซ่บ แซ่บจัง ได้สองช้อนเลย เธอไม่มีช้อน
คือมันแซ่บแท้ๆครับพี่น้อง
ไม่มีส้อมอีกเหรอ
ไอ้หยังก็ บ่สู้ วิถีชีวิตของเราดอกกับข้าวบ้านๆ เพราะว่าเราเฮ็ดอยู่บ้านเนาะ
อืม หอมเครื่องหอมมากเลย อืม ไก่เลยเธอ
ไก่ เพราะว่าไก่ไอ้ มันจะเข้ากับน้ำยากะทิครับ ผักกาดจอง
อืม เธอก็บอยเอาส้อมให้ฉันเลยเนาะ ไม่มีส้อมจ้าพี่น้อง
นั่นเดี๋ยวอายล้างไว้
ใส่อยู่ใส่
บนชั้นนะ
ยำมาละ
ชั้นพุ่น
ฉันจะสีขามหัวเธอเอาบนสั่นคุณนะ อืม ทำไม
แซ่บมาก
สีมันไม่เผ็ดแต่ทำไมมันเผ็ดนะ
พริกแกงเขาก็เผ็ดอยู่แล้วครับ
อืม ดีตา โอ้ยเอามาสอบมากันดู
เดี๋ยวอายไปให้แป๊บนึง
อืมไป
โอ้ย เลี้ยงมากใช่ไหมเมียเนี่ย มาพี่น้องครับโอ้ยแซ่บๆครับผม
โอ้ยยาว
หิวหลายครับ มื้อนี้ สุดยอด โอ้ย
ส่วนอย่างหันสามเทียสี่เทีย
เห็ดแบบแซ่บๆ กินกับเมียก็สิสดแบบนี้แล้ว คันไปกินออกงานก็สิเรียบร้อยแบบนี้ <laughs>
เขาต้องสูตรขนาดนั้นเลยเหรอ
เพื่อได้อรรถรสในการกิน ถั่วฝักยาวครับ ถ้าตัดนี่กลายเป็นถั่วฝักสั้น
เผ็ดติด สีมันไม่เผ็ดแต่มันเผ็ดเนาะ
แซ่บมาก
กินผักอันนี้เนี่ยอยากกินส้มตำอ่ะ
มื้ออื่นครับ
เออเทตำบอกข้างในกินเลยเหรอ
ผมว่าซื้อปลาร้ามาใหม่แล้วครับ ผู้ใดกินบ่ทันก็สร้างเด้อ มื้อนี้หิวหลายครับ <coughs> โอ้มื้อนี้ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้าไปอุดหนุนร้านยำครับ แซ่บคือเก่าครับขอบคุณครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมขอเวลา กินแบบแซ่บๆก่อนนะครับ มื้ออื่นก็ว่ากันใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอพูดนี่เธอเมาหรือเปล่าวะ
นะ
งั้นมองอยู่นี่นี่ มองเร็ว
เดี๋ยวว่าเมาแกงเมยครับ
เมื่อยหรือเมาเอาตรงๆ
ทั้งสองอย่าง
เมื่อยยังสิจะอยากถ่ายคลิปอยู่เนาะ แน่
อ๋อ คิดฮอดท่านผู้ชมเนาะ <laughs> สำหรับนี้ขอบคุณนะครับที่เขาอุ้ย เมาจังใดเนี่ย คนบ่เมาคือเฮ็ดแบบนี้ สอนเฮียเนาะ ขอบคุณนะครับที่เข้าไป อุดหนุนร้านยำร้านน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องฟังดีๆนะ
ๆลิ้นรัวแล้วครับ
น้ำได้จังหวะ ได้จังหวะลงแล้ว
เพราะว่าผมก็สิตั้งใจกินแล้วก็ฟ้าวไปพักผ่อนนะครับเพราะว่ามื้อ
จดสคริปต์บ่
ก็ต้องจด มื้ออื่นเจอกันใหม่นะครับ ฟ้าวไปตั้งร้านแล้วโอ้ย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ มื้ออื่นเจอกันใหม่นะครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ